ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับศึกข้อนี้อย่างที่บอกไว้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคู่จ้งคู่จิ้นอะไรแบบนี้อ่ะเปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ พบรักกับเพื่อนสนิท
ใจฉันที่กำลังสั่นเป็นเพราะตา เป็นเพราะแพ้คนน่ารักอย่างแกฟ้า เวลาที่ยิ้มตาสาระ
พี่พอตอบว่าราศี
มิถุนครับ
น้ำฟ้า เพราะอะไรคะ
เพราะอย่างที่น้ำฟ้าบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับออกัสใช่ไหม
อ๋อ
เพื่อนสนิทไปสนิทมาสักวันหนึ่งมันต้องพัฒนา
จากสนิทเป็นสนมกลมเกลียวกัน
ใช่เพราะว่าดูดูดูจากในข่าวดูจากอะไรเนี่ยเขาว่าเขาเหมาะสมกันแล้วเขาอาจจะแบบเป็นเป็นเป็นสนิทกันไปแล้วก็ได้แต่เขายังไม่กล้าบอกเรา ก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนเพราะส่วนใหญ่ก่อนคนที่เราจะเป็นแฟนกันเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากการเป็นเพื่อนแต่คู่น้ำฟ้าชัดเจนที่สุด ว่าเขาจะต้องเป็นแฟนกัน
คุณฟันธงเลยถ้ามุดว่าเป็น
ฟันธง
ฟันธงเลยใช่ไหมพี่พศ
น่าจะใช่ที่สุด
หลังจากนี้เป็นแฟนกันแน่นอน
แน่นอน
นี่ไง
แล้วเขาสมกันด้วยนะเขาสมกันมาก
เหมาะสมนะแต่อนาคตจะว่าอะไรกันอีกเรื่องมันไม่รู้นะ
ใช่
แต่เขาดูเหมาะสม
แจ็คตอบว่าราศี ราศีกุมเชอร์เบล
เชอร์เบล
เพราะอะไรคะ
ผมตอบเนี่ยเพราะว่าจริงๆราศีผมเนี่ยเพิ่งตกเนี่ยรวยอยู่แล้วผมก็เลยอยากตอบผิดเพราะว่าผมรวยแล้ว
ผม
อยากตอบผิด
เอาจริงเอาเอาจริงๆนะเขาตอบแล้วหนูตกใจมากเพราะเพื่อนสนิทหนูเป็นเป็นเพื่อนสาว
เชอร์เบลเนี่ยอกหักมาเยอะแล้วอยากให้เขาได้พบรักสักที
ชอบคนเหี้ยไหม
ผมไม่ค่อยชอบพูดกับผู้หญิงเยอะเท่าไหร่ครับ
เพราะอะไรฮะ
ผมเขินครับผมจะพูดแค่คำสั้นๆพอ
ว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
อยู่ในแมสตอบว่าราศี มิถุนน้ำฟ้า
เออมันจะมีแต่สองสาวเนี่ยนะ
เพราะว่าเคยดูรายการน่ะที่เขามาคู่กันน่ะ มองยังไงก็จิ้นกันน่ะมันน่าจิ้นกันมากอ่ะเขาบอกเป็นเพื่อนใช่ป่ะ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ค่ะ
เป็นพี่เหรอแต่มองยังไงก็เป็นแบบจิ้นน่ะพี่ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วพี่ผัดตอบว่าราศี กรกฎชิปปี้ เพราะอะไรคะ
เพราะว่า คือมันยากนะข้อนี้ เราก็เลยมุ่งไปที่เด็กๆที่อายุน้อย
แล้วคู่จิ้นของเขาคือ
เขาใกล้พี่บอยไงใช่ไหมแซวไปแซวมาเนี่ยอันนี้สุดท้ายไม่แน่มันไม่แน่และจริงๆเขาก็เหมาะกับน้องบอยมากเพราะว่าชิปปี้ก็ดูมีใจให้น้องบอยอยู่ไม่น้อยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ้าวอย่านิ่งสิอย่านิ่งดิน้อง
ไม่หนูกำลังคิดว่าหนูจะต้องตอบอะไรเนี่ย
เออ
ตอบตามใจตามความรู้สึกของเรา
ไม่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 
อ้าวเหรอ
เป็นพี่เป็นน้อง
ไม่ชอบเหรอ
มาถึงแม่สีตางค่ะ และแม่สีตางตอบว่าราศีกุมเชอร์เบล
เชอร์เบล
ไม่ผู้หญิงแบบไม่รู้นะแม่เข้าใจถูกหรือเปล่าว่าผู้หญิงแบ่งเชอร์เบลเนี่ยถ้าจะชอบผู้ชายสักคนเนี่ยจะต้องรู้จักนิสัยใจคอ เพราะเชอร์เบลเนี่ยเขาเป็นคนไม่เหมือนผู้หญิงปกติ ไม่ใช่ว่าเขาผิดปกตินะว่าเชอร์เบลเขาเขาเป็นผู้หญิงตาหวานแต่นิสัยไม่หวานนะเขาพร้อมปะทะเลยนะแล้วคนผู้ชายที่จะเข้ามาจะต้องเป็นเพื่อนต้องแบบ strong ประมาณผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าหนูเตะหนักด้วยใช่ไหมลูกเขาดูท่าทางแล้วเขาเป็นผู้หญิงเอาเรื่องเพราะฉะนั้นเพื่อนกันนี่แหละ
เขาจะเตะทำไม
ที่จะเข้ามาเป็นแฟนแต่ถ้าใครมาจีบเลยก็ปิดเลยถ้าจะเข้ามาต้องมาเป็นเพื่อนก่อนผู้หญิง
ใช่ใช่เรื่องจริงถ้าถ้าเดินเข้ามาแล้วจีบเลยคือแบบไม่เอาเลย
เออถ้ามาจีบปิดเลยผู้หญิงแบบ
เหมือนเข้ามาผ่านเพื่อน
แต่ถ้ามึงมาตีสนิทเป็นเพื่อนก่อนจะคุยต่อ
อันนี้จริง
ใครที่เข้ามาจีบเชอร์เบลก็มา
เป็นเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งรุกหนักนางไม่ชอบ
งั้นขอ add เพื่อนหน่อย
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะครับถ้าจะมาจีบไม่ต้องเข้ามาเป็นเพื่อนเข้ามาเป็นผัวพร้อมเลยครับเชิญนะ
พี่ส้ม
เชิญนะพี่ส้มฮะ
แถมลูกให้ด้วย
แล้วพี่ส้มตอบว่าราศีกรกฎชิปปี้
ใช่ค่ะเพราะว่ามองชิปปี้คือหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยตอนนี้คือน้องเป็นโสดอ่าน้องเคยมีประสบการณ์ที่เคยมีแฟนแล้วก็คบกันไม่ไม่รอดก็ตอนนี้ก็คือคิดว่าใครที่จะเข้ามาน้องจะต้องคิดหนักแล้วฉะนั้นการที่จะเข้ามาตอนนี้คือต้องเป็นเพื่อนก่อนและเป็นเพื่อนสนิทและก็เป็นแฟนกันโดยปริยายแบบไม่รู้สึกตัว
ชิปปี้โสดมานานยัง สองปีแล้วนะ
สองปี
ไม่รู้สึกชอบพี่บอยเหรอ
แน่
แววตา
ภายใต้แมสเนี่ยใครจะไปเห็นว่าเขินอยู่หรือเปล่า
แววตาหล่อนมันหลอกฉันไม่ได้
ถึงพี่แมนค่ะแล้วพี่แมนตอบว่าราศีกรกฎชิปปี้ทำไมคะ
ผมว่าตอนแรกอะครับน้องน้องสาวสวยทั้งสามท่านเนี่ยมีโอกาสหมดเลยแต่ว่าชิปปี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้ได้ยินมาว่าสองปีด้วยที่เขาพักหัวใจมา
ครับ
แล้วบอยเนี่ยผมก็เคยรู้จักเขาอยู่เคยพูดคุยอะไรอย่างนี้นะฮะทำงานด้วยบอยเนี่ย
อยากเปลี่ยน
เขาเป็นคนตลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่กับชิปปี้ผมว่าเขาน่าจะเป็นตัวของตัวเองมากสุดๆจนทำให้ชิปปี้รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่รีบจีบอะไรหรือเปล่าแต่ไม่แน่ผมไม่รู้ว่าอาจจะไม่ใช่บอยหรือใครก็แล้วแต่แต่ว่าอีกไม่นานเนี้ยชิปปี้ต้องมีแฟนนะครับผมอาจจะพัฒนาจากทางด้านไหนก็แล้วแต่ครับผม
อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่นอกวงการก็ได้ใครจะรู้นะ
ถูกต้องครับ
แล้วพี่คิงตอบว่าราศี กุมเชอร์เบล
เชอร์เบล
เพราะอะไรคะ
ชิปปี้ผมตัดไปเลย
ทำไมฮะ
เพราะผมสนิทกับบอยเตะบอลอยู่ด้วยกันสตาร์ไรเดอร์เพราะรู้เลยถ้าถ้าเขาจะปิ๊งเป็นแฟนกันจริงๆเนี่ย ในหมู่ผู้ชายต้องรู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัดไป น้องน้ำฟ้า ดูจากลักษณะนิสัยท่าทางผิวพรรณเป็นคนใสๆพูดจริงคนซื่อขึ้นรถไฟก็ขึ้นที่สถานีบางซื่อ
ไอ้ยะแวะเล่น
ส่วน แม่แม่ด้านบนคงหมดสิทธิ์ที่จะมีคู่จิ้น คงจะมีคู่ตั้งศาลเพียงตาเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เชอร์เบลเพราะว่าแอบรู้มาว่าเขาเพิ่งอกหักและอีกคนหนึ่ง แจ็คแฟนฉันยืนยันเรื่องผู้หญิงไม่มีใครดูผู้หญิงเป็นเท่าแจ็คแล้วดูเก่งมากคนนี้
เชอร์เบลเนี่ยไม่นานหรอกเชอร์เบลอะ
การอกหักแบบนี้เขาเสียใจและเขาเคยเล่าให้ฟังมาแล้วว่าเขา แบบเจ็บช้ำประมาณไหนคนที่จะมาปลอบประโลมเขาได้เข้าใจเขาก็คือเพื่อนเพราะฉะนั้น เพื่อนนี่แหละในวันที่เศร้า
และเชอร์เบลตอบว่าราศี มิถุนน้ำฟ้าเอาไม่ตอบตัวเอง
ใครจะตอบตัวเอง
เพราะว่าไม่
เรื่องความรักอะใครๆก็อยาก
ลองคิดคิดตามภาพว่าเพื่อนสนิท ไม่ได้ไม่ได้จริงๆเพื่อนสนิทอะไม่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 เป็นเพื่อนสาวก็เป็นผู้หญิง
เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเพื่อนของเพื่อน
แจ๊คอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเจอกันในวันปาร์ตี้ เขาก็มาเพื่อนมาส่งเพื่อนมาเจอกันแล้วก็บอกอันนี้นำเพื่อนเราเพื่อนเราชอบเธอนะ โอเคเราก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้
เขายังคิดภาพไม่ออก
คิดภาพไม่ออกว่าโควิดอยู่แต่บ้านเห็นบอกว่าน้องมีกระแสคู่จิ้นอะไรอย่างงี้เราก็เลยบอกเออแล้วน้องแบบว่าตอนนี้น้องอาจจะสนิทกันเพราะเคยเจอตั้งแต่เรื่องเรื่องแรกของน้องทั้งคู่แล้วเขาไปไปมามามันก็แบบความสนิทสนมมันก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อาจจะอาจจะ
อาจจะปิ๊งปังกันก็ได้
อาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะวันข้างหน้าอีกห้าปีสิบปีกว่าจะรู้ใจอะไรอย่างงี้ก็ได้
จ้ะแล้วน้ำฟ้าตอบว่าราศี ราศีกรกฎพี่ชิปปี้
กอเนี่ยนะกอเนี่ยนะ
ตอนแรกหนูก็ลังเลระหว่างพี่เชอร์เบลกับพี่ชิปปี้เพราะว่ารู้สึกว่าพี่เชอร์เบลน่าจะเป็นเหมือนไม่ได้เป็นคน อ่าเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่สายหวาน
ใช่ใช่แล้วก็อาจจะเป็นคนเลือกอยู่พอตัวเพราะฉะนั้นถ้าแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้จักนิสัยกันแต่ว่าหนูว่ารู้สึกว่าพี่ชิปปี้มีความเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่า ด้วยนิสัยพี่ชิปปี้ดูเป็นคนแบบน่ารัก
ไม่ตอบตัวเองเหรอ
หรือตอบพี่ชิปปี้
ไม่ตอบตัวเองเหรอ
เขินนะ
ไม่ค่ะ
แต่ เราอาจจะมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะ
เปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะหนูว่าพี่ชิปปี้มั่นใจ
มั่นใจว่าไม่ใช่ตัวเอง
มั่นใจไม่ใช่หนูแน่นอน
แล้วพี่ผัดเปลี่ยนเป็นหยวนได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนได้ครับ
เอาเป็นหยวนนะครับเค
โอ สำหรับพี่ผมให้พิเศษครับ
เปลี่ยนนะเป็นหยวนเพราะว่าเขาไม่รักกับบอยแล้วอ่ะ
เราชิปปี้ตอบว่าราศี
น้ำฟ้า
เออพูดนี้ก็ต่อกันไปมานะ
เพราะว่าน้องอาจจะไม่กล้าตอบตัวเองไงก็เลยแบบตอบให้แล้วก็คือ อย่างที่น้ำฟ้าบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยเอ่อออกัสก็เลยแบบสนิทอะไรกันแบบเนี้ย เลยทำให้แบบทั้งสองคนอาจจะสนิทกันโดยที่แบบว่า ตอนนี้อาจจะเป็นแบบพี่น้องกันแต่ต่อไปก็อาจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แล้วก็เคยดูแบบสามแซ่บแล้วก็แบบเขินกันไปเขินกันมาเราก็ไปเขินกัน
มันสะท้อนถึงตัวเราด้วยไหมล่ะ
เราก็เป๊ะเลยนะแบบแมนๆคุยเล่นกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
ไม่แต่ชิปอะถ้าแบบ ถ้าถ้าเป็นเพื่อนเป็นพี่ก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่ไง
อ๋อจะไม่พัฒนา
ใช่
แต่วันหนึ่งใครจะไปรู้ก็ได้ใช่ปะก็อาจจะพัฒนาได้
แต่หนูรู้ไงแต่หนูรู้ไง
เออ คือของเขาเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเป็นเพื่อนพี่ไปแล้วมันไม่พัฒนาแต่ถ้าเราชอบเราจะรู้สึกเลยว่าเราชอบเขา
รู้สึกแบบนั้นใช่
โอเคอ่ะ
แล้วพี่หยวนตอบว่าราศี กุ้งเชอร์เบล
คือตอนแรกอะอยู่สามหนอเนี้ยผมมากระซิบถามน้องชิปปี้ตลอดเลยน้องชิปปี้เป็นคนมั่นใจมากเลยไม่พี่น้องชิปปี้ไม่อยากมีแฟนเหรอไม่พี่ ไม่ใช่เหรอไม่ไม่คือเขาปฏิเสธตลอดเลยอะคือดูแบบ มันมันยากดูไม่น่าจะใช่เขาละพอไปมองน้องน้ำฟ้าอันเนี้ยแบบน่าจะใช่แน่เลยอะแต่มองไปมุมนึงว่าเออน้องเขาก็ยังเด็กอยู่ แล้วเหมือนก็ยังเหมือนติดคุณแม่อยู่เลยอะพอเราคุยกับน้องอะเหมือนน้องไปไหนมาไหนกับคุณแม่ตลอด ก็อาจจะเป็นอะไรที่ผู้ชายจะเข้าหาถึงยาก พอมองพี่เชเบลรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เชเบลอะอายุอะได้สุดเพราะว่าถ้ามองคนอื่นอะอายุไม่น่า
แม่พอคำถามเรื่องเจ็บป่วยให้แถวบนความรักให้แถวล่าง
จริงๆมันเป็นอย่างนี้ถ้าแบบถ้าเรื่องซาบเรื่องเจ็บป่วยทางด้านบนดูแลสุขภาพดีกว่า
ไปมั้ง
เออแต่ว่าพอดูข้างล่างปุ๊บมันก็มีอยู่แค่เนี่ยดูเหลี่ยมแล้วว่าน่าจะมีอยู่หน่อนี้เพราะว่าพี่พศอ่ะ ผมหันไปปุ๊บผมก็รู้แล้วพี่พศอ่ะแกแกกินของแกเรียบเงียบอยู่แล้วไง ในสามคนนี้ถ้าพูดถึงวัยวุฒิ ผมว่าพี่เชเบลน่าจะได้สุด
มาอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้พบรักกับเพื่อนสนิทคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ
พี่น้ำฟ้าพี่ชิปปี้ใครใครอยากให้มีแฟน
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้พบรักกับเพื่อนสนิทคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี กุมครับ
อาจารย์ชิงเลยจริง
ราศีที่ในช่วงนี้ พบรักกับเพื่อนสนิทได้แก่ชาวราศีกุม เป็นเรื่องดีครับการได้พบรักเนี่ย ก็ดีกว่าพบศัตรูหรือพบคนที่เราจะเกลียดชังคำว่าพบรักเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องแรกเริ่มต้น ของความสัมพันธ์ ที่จะลึกซึ้งหรือมีขั้นตอนที่จะต้องพัฒนาต่อๆไปเพื่อนสนิทเนี่ยแปลว่า เพื่อนที่เราได้เคยสนิทกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แรกเจอพบเจอ พบคบหาถูกชะตาแล้วรู้ใจไปทุกอย่างอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่สองได้คบคบหากันจริงๆ ตั้งแต่เมื่อชั้นประถมมัธยม แล้วก็ห่างกันไปแล้วก็กลับมาเจอเป็นเรื่องดีชาวราศีกุมนี่นะครับดาวประจำตัวโคจรอยู่ในมุมที่เสื่อมคือราหูหมดกำลังเป็นดาวประจำตัว ไปจนถึงมีนาคมปีสองพันหกสิบห้าดังนั้นมันจึงเบื่อเซ็งแต่ประเด็นสำคัญคือดาวเจ้าเรือนเพื่อนคนใกล้ตัวหรือคนจะผูกพันเนี่ย มีสองสถานคือหนึ่งดาวอาทิตย์เพิ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิแปลว่าคู่ครองสองแปลว่าเพื่อนคือดาวอังคารดาวเจ้าเรือนภพราชาดาวดวงดังกล่าวสัมพันธ์ใกล้ที่จะประสานประกอบกับดาวพฤษฎีโคจรทับดวงชะตาพฤษฎีเจออาทิตย์ในมุมของโหราศาสตร์คือการได้เจอมิตรเจอเพื่อนที่ผูกพัน และประถูกประกบด้วยดาวเสาร์ในมุมที่เป็นวินาศไม่คาดฝัน เพื่อนเก่าที่ได้เคยคบมายาววันก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันเพราะฉะนั้นคำว่าพบรักผมไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้ชีวิตคู่ แปลว่าเป็นความรู้สึกที่ดีในหลายสถานที่คุณจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์แล้วคุณก็จะเรียนรู้กันเอาเองตามวัยที่คุณรู้ว่าจะได้เป็นคู่รัก หรือจะเป็นคู่ควงหรือจะเป็นคู่คุยหรือจะเป็นคู่ครองแล้วแต่เลยครับก็ขอให้สิ่งนี้เรื่องนี้เป็นหนึ่งอีกหนึ่งของความสุขในความหวังเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้พบรักกับเพื่อนสนิท ได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
ไม่รู้ว่าใจฉันที่กำลังสั่นเป็นเพราะกาแฟ หรือเป็นเพราะแพ้
อัปเดตสถานะ
ต้องมี มีไหมมีเพื่อนสนิทที่เรา เคยรู้สึกดีๆกับเขาตั้งแต่แบบว่าเออเด็กเด็กเด็กน้อยอะไรเงี้ย
วัยเด็กไม่ค่อยไม่ไม่มี
มหาลัยมีไหม
เพื่อนมหาลัยก็ไม่ไม่เคยคิดจะคบเพื่อนเป็นแฟนเพื่อนมหาลัยเหมือนแบบว่าตอนเรียนมหาลัยรู้สึกว่าเขายังขอเงินพ่อแม่อยู่แล้วเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเขาชวนเราไปกินข้าวเขาต้องเงินพ่อแม่มาเลี้ยงข้าวเราเลยไม่ไม่ชอบ
ไม่แน่มันผ่านมายาวนานหลายปีอาจจะมาเจอกันอาจจะรู้สึกคลิก
แล้วเขาทำงานแล้วเป็นนักธุรกิจดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเออก็ไม่แน่หรือจะเป็นเพื่อนจากอดีตชาติแต่ไม่ได้มาเป็นคนนะมาเป็นวิญญาณ
ตอนนี้โสดนานยัง
เกือบปีแล้วค่ะอีกไม่กี่เดือนก็ครบปี
เหงาไหมคะ
เหงาไม่เหงาไม่เหงาเลย
เหงาบอกพวกเราครับ
ไม่เหงาไม่เหงามาได้มารายการด้วยไม่เหงา
แล้วพร้อมยังตอนนี้ใจพร้อมเปิดรับคนใหม่ยังคะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องค่อยๆดูด้วยเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่า เราเข้าเข้ามาแล้วเป็นไงคือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็โอเคกับตัวเราเองนะตอนนี้เลยรู้สึกว่าถ้าจะมีใครเข้ามาเราอยากเป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เรามีความสุขมากๆไม่อยากจะเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรทั้งสิ้นมันมันโอเคแล้วสำหรับเชอ
ถ้างั้น เผื่อ คนที่ดูอยู่แล้วแบบโอ้ชอบอยากจะจีบเอาสักสามข้ออยากรู้สเปคที่มันจะต้องแบบเออมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
สเปครูปร่างหน้าตาคือไม่มีเป็นคนไม่ค่อยมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากจะชอบเรื่องแบบว่า เขาเรียกศีลเสมอกันหนึ่งต้องมีศีลเสมอกัน
แปลว่าชอบทำบุญอะไรเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนรักครอบครัวแล้วก็เป็นคนรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่หน้าตาคืออะไรก็ได้ใช่ไม่เกี่ยงใช่ไหมแล้วอย่างแจ็คเนี่ยพอได้ไหม
ได้ป่ะเบลได้ป่ะเบล ไม่ได้เลยเหรอ
รักครอบครัวนะแจ็ครักแม่นะดูแลแม่อย่างดี
เก่งด้วยเบล ได้ป่ะ
ตอนนี้เนี่ยมูเตลูทำบุญเยอะมาก
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดเขาแบบนิสัยอะไรโอเคเข้ากับเราเชอก็ไม่เชอก็ไม่ได้ถือเรื่องภายนอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
หน้าตาได้
ก็คือว่าตอนนี้อ่ะถ้าสมมติว่ามีชายหนุ่มเข้ามาก็ต้องคุยกันไปก่อนนะถูกป่ะ
เราต้องมีอะไรเสริมเพื่อให้มีคนโทรเข้ามาป่ะ
เออ แล้วรับสายเข้าไป
แล้วอยู่ดีก็คุยกันแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันแบบคุยกันถูกคอมันแบบลื่นไหลดีจังเลย
เป็นเป็นเบอร์ที่ไม่มีตัวตนอยู่ใช่ไหมเป็นเพื่อนเพื่อนจากอดีตชาติ
ผมได้มาเทปไปแล้วผมขายห้าร้อย
ไม่ต้อง
เอาอย่างนี้ต้องให้เชอเบลด้วยนะครับ เอ ไอ เอส วัน ทู Call มอบซิม เอ ไอ เอส Lucky Number เบอร์มงคลเสริมชีวิตซึ่งคัดเบอร์พิเศษมาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นมามอบให้ด้วยครับอ่ามอบให้น้องเชอเบล
จะบอกว่าอยู่แบบสดๆสวยๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะแต่ว่าใช้เบอร์นี้เนี่ยเอาขอให้เป็นเรื่องงานแล้วถ้าเรื่องความรักปังด้วยก็จะดีมากขอให้ปังทุกๆเรื่องเลยละกัน
จริงๆมาจีบจากงานก็ได้นะ
เออจ้างจ้างงานจ้าง
อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะฮะเมื่อเชอเบลอาจจะเปิดเป็นแบบไลน์สาธารณะก็ได้
อ่ะข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมดสี่คนค่ะแต่ว่ามีหกคนนะคะได้ไปจับธง
เพื่อนที่เรามีอยู่ไม่น่าจะใช่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเกณฑ์คนไหนที่แบบเป็นไปได้เลยอะไรเงี้ยพอเขาบอกว่าอดีตชาติอะไรอีกก็ก็ก็ได้เหมือนกันเกี่ยวข้องเหมือนกันก็เลยแบบก็อาจจะเป็นไปได้เราอาจจะยังไม่เจอเขาแล้ววันหนึ่งเขาอาจจะเข้ามาเป็นเพื่อนสนิทเราอะไรเงี้ยก็อันนั้นอาจจะเป็นได้ก็ ก็สาธุขอให้เขาเป็นคนดีค่ะถ้ามาร้ายไม่ต้องเข้ามา <laughs> ถ้าเกิดมาดีก็เข้ามาได้เลย
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ครับอ่าหกท่านจะต้องจับธงนะครับทยอยจับทีละคนนะครับผม New Normal ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ผู้หญิงก่อนเลยครับผู้หญิงก่อนเลยครับ
จับไว้แล้วก็
กลับไปที่ก่อนนะคะ
กลับไปที่ก่อนอย่าเพิ่งเปิดอ่ายืนยืนที่ยืนนี่ฮะ
ไม่ไม่
อย่าเพิ่งเปิดนะฮะ
พ่อมา
ครับ อ้าวและธงสุดท้าย หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ได้นะครับ
และพี่หยวนนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย เชิญลิซ่าเลยค่ะ
เชิญจ้าลิซ่า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรับทรัพย์ไปเลยนะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง สิบสอง ราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องลิซ่าด้วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้เราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง สิบห้า
เช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้